สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้าพี่น้องจ้า มาไฮ่น้ำสวนซอยมนิสาแหน่เด้อจ้า อากาศก็หนาว น้ำสวนก็ต้องไฮ่พี่น้องจ้า ลมแท้ๆ โอ้ย หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย เปียกหมดละกะตนกะโต ให้น้ำสวนค่ะ ให้น้ำผัก เพื่อสิแล้วพี่น้องจ้า ผู้หนึ่งเก็บของ ผู้หนึ่งให้น้ำพี่น้องจ้า ให้น้ำเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตัวใดเปียกก็เปลี่ยน ตัวใดเปียกก็เปลี่ยน เปลี่ยนท่อไปเรื่อยๆ โอ้ย ลมแท้ๆ มาเด้อจ้า ผู้ใดว่าง รับสมัครคนงานพี่น้องจ้า รับสมัครคนงานสวน มาให้น้ำมาเก็บผักเด้อจ้า เบิ่งผู้ลม เบิ่งผู้ โอ้ ไฮ่บ่เปียกปานใดดอกพี่น้องจ้า อากาศมันหนาว คนก็หนาวแล้ว บ่ว่าแต่ผักหนาว โอ้ย ลม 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 ลมแฮงเลยเด้อจ้า ให้น้ำ ให้น้ำ ให้น้ำผัก ไฮ่ไปทั่วทีปพี่น้องจ้า เปลี่ยนไปเรื่อยๆ บงนี้พอก็ไปบงใหม่ บงนี้พอก็ไปบงใหม่ ถ้ามันบ่แดดน้ำก็บ่ขึ้นถังเด้ท่าน โอ้ โอ้ ถ้าบ่แดดน้ำก็บ่ขึ้นถัง แดด แดดน้ำยังสิขึ้นถังพี่น้องจ๋า ให้น้ำ ให้น้ำ วันนี้ให้น้ำ ให้น้ำผักซอยกันเด้อ ให้น้ำซุมื้อพี่น้องจ๋า บามื้อไฮ่ บ่แม่นบามื้อไฮ่ดอก ไฮ่ซุมื้อ แต่มื้อหนึ่งไฮ่ทางพี้ ไฮ่ทางพี้ให้มันแล้ว มื้อใหม่มาก็ไปทางพุ้น อ้อม อ้อม อ้อมจนครบ ครบรอบบงไฮ่แล้วก็กลับมาคือเก่าพี่น้องจ๋า มีอยู่ตั้งหลายหม่อง มื้อหนึ่งก็ไฮ่แถวหนึ่ง มื้อหนึ่งก็ไฮ่แถวหนึ่ง ให้มันแล้ว แล้วก็อ้อมไปพุ้น อ้อมไปทางสระใหญ่พุ้นพี่น้องจ๋า อ้อมไปทางสระอันมักซิดาพุ้น อ้อมไปไฮ่ทางมักซิดา อ้อมไปไฮ่ทางอันผลไม้ใหญ่ ทางอันสระลูกพุ้น สระหน่วยแรกพุ้น แล้วก็กลับอ้อมมาทางผักอีกบัดทีนี้ ให้น้ำทุกวันพี่น้องเอ้ย ไฮ่ยับไปเต็ก มื้อนี้ไฮ่ทางนี้เนาะ มื้อนี้ไฮ่แถวนี้ มื้ออื่นมาก็เปลี่ยนไปทางพุ้น ทางใหม่ แล้วก็ครบรอบยังสิได้มาไฮ่แถวนี้อีก ครบรอบหมู่มันซะก่อน ผักกำลังสิงามหลายหม่องพี่น้องจ๋า ผักลงหลายหม่อง มันบ่พอน้ำมันก็เหี่ยว บ่พอน้ำมันก็ขม มะเขือก็ได้ มะเขือบ่พอน้ำมันก็ขม ผักบ่พอน้ำมันก็ขม มาจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้ว่างดอกพี่น้องจ้า ไม่ว่างค่ะ มนิสาไม่เคยว่างเลยค่ะ นอกจากทำตัวว่างเอง บ่เคยไปนั่งไปนอนพี่น้องจ๋า ไม่เคยนั่งไม่เคยนอน ให้อยู่ในสวนตลอด 3 โมงผัดสิไปรับลูก รับลูกมาผัดแม่ผัดอยากเฮ็ดงานแน่ ลูกก็ โอ้ย ยามมื้อแลงมาถ่ายคลิปก็บ่ได้พี่น้องจ๋า ถ่ายได้ก็พอแต่ส่ำหั่นละ ถ่ายได้ก็พอทำสิเอาลงไปหั่นละพี่น้องจ๋า อะอะ อิอิ มีหมด ลูกก็พอลูก แม่ก็อยากทำงาน แม่ก็อยากถ่ายคลิป ค่ำมาก็ยากบัดนี้ ลูกก็ไห้ ลูกก็บ่ได้เป็นใจ แต่เก่าตอนยังน้อยหั้นลงมาแท้ใด สวัสดีค่ะ แนวนั้นแนวนี้ ได้ออกคลิปพี่น้องจ๋า เพิ่นใหญ่มาแล้วเพิ่นบ่ได้อยากลงมาฮอดท่ง ชวนมาท่งนานี่ไม่ไป ไม่ไป เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่มาแล้ว เพิ่นเล่นนำหมู่ละ ติดหมู่ละบ่อยากลงมาฮอดท่งนา แม่ก็อยากลงมาทำคลิป ลงมาเฮ็ดเวียก มื้อใดบังคับเพิ่นลงมานี่ก็บ่เป็นอันถ่ายคลิปให้ หันลงไป ลูกอ่อนอัวก็ลงไปพี่น้องจ๋า มีอิมีอะแน่ มีฮ้องไห้แน่ก็มีหมด ลงไปจั่งซั้นละ มันยากเนาะพี่น้อง มันยาก มันอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดกะนั้น เฮ็ดไปส่ำที่ยากหั้นละพี่น้องจ๋า ถ้าลูกบ่ไปโรงเรียน ถ้าลูกไปโรงเรียนละไคแน่ มีเวลา ค่ำมาแล้วก็เอาได้บาดเนี่ย แม่ก็อยากถ่ายคลิป ลูกก็บ่อยากมาท่ง <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าพี่น้องจ๋า FC ใหม่ FC เก่าที่มาให้กำลังใจช่องมนิสา แก้วดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศพี่น้องจ๋า จักมีบ่มีพี่น้องจ๋า ขอบคุณไว้ก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มารับชมติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เป็นตาเบิ่งบ่เป็นตาเบิ่งก็เบิ่งไปเนาะพี่น้องจ๋า ยังบ่เก่ง กำลังสิเรียนรู้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ บ่ได้เรียนรู้ก่อนเฮ็ดพี่น้องจ๋า เฮ็ดเลย แล้วก็มาเรียนรู้ไปนำกัน <laughs> เฮ็ดแล้วก็ยังไปเรียนรู้พี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ สิทยอยลงให้เบิ่งในสวนนี่ล่ะพี่น้องจ๋า นอกเหนืออันอื่นก็คงสิบ่มีดอก นอกจากเก่งซะก่อนเนาะ เก่งแล้วก็ยังเอาทางอื่นมาลงนำหั้นนะ มาลงปนไปนำ ส่วนมากสิมีแต่ในสวน ส่วนมากจะมีแต่ในสวน ไปงานไปการบ่ค่อยเอาลงดอก ย้านผิดกฎเพิ่นพี่น้องจ๋า ผิดกฎเพิ่นมาละยาก เฮ็ดบ่เป็น เอาอันที่พอเฮ็ดได้เนาะ อันไหนที่พอทำได้แล้วก็เอาลง ส่วนมากอยู่สวนสิบ่ผิดหยังดอกเนาะพี่น้องจ๋า แต่หมูฮ้องแท้ได้ หมูหาฮ้องนี่ เสียงหมูเสียงหมาฮ้อง มันจักสิได้บ่ได้ มนิสาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หาสิลงไปนำตามสวนนี่ละ เบิ่งหมากเผ็ด หมากถั่ว หมากปู หมากปลา หมากหอยนี่ละพี่น้องจ๋า นอกเหนือจากอื่นก็คงยังจะไม่มี ให้น้ำพี่น้องจ๋า ให้น้ำ ให้น้ำสวน ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า บ่อึดแต่คลิปลงในสวนนี่ล่ะ เยอะแยะคลิปลงพี่น้องจ๋า คลิปนี้ให้น้ำค่ะ ขอบคุณที่มารับชมติดตามนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่า ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ